ปอออกไม่ออกศรัทธา ท่านสาธุชนคนดี ผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่าน ได้เวลาแล้วเนอ ได้เวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาสำหรับการรับฟังธรรมะอันเป็นสาระประโยชน์ทางด้านพระพุทธศาสนา น้ำธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาปะมาพบมาอูมาเล่าสู่บรรดาพ่อแม่พี่น้องพ่อออกแม่ออกศรัทธา ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายแล้ว ไผ ที่ยังบ่ลุกก็ลุกมาเหียนเนอ ลุกมาได้แล้วตื่นมาได้แล้ว หลับลุกเจ้ากินผักตังป่าย หลับลุกควายกินผักตังเกา ลุกเจ้าได้หลายลุกควายได้น้อย หลับลุกเจ้าเป็นเจ้าตังหลาย หลับลุกควาย ป่าเฮือลูกหลานเป็นหนี้เป็นข้าเน้อ ตื่นมาเหียเน้อลุกมาเหียเน้อ ลุกเน้อลุกเน้อลุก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 ตื่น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  ตื่นได้แล้วลุกได้แล้วญาติโยมท่านทั้งหลาย เวลาตอนนี้ ตีห้ากับสามสิบห้านาที ความจริงแล้ว ช่วงตีห้าเกิ่งนี่จะถวายเวลาให้กับ หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทิน หรือว่าตุลุงดอย ก็บ่แน่ใจ เนาะ ไฟฟ้าดับกาอินเทอร์เน็ตบ่มากาก็ว่า หลวงตาหลับลืมตื่นกันยังไงหมู่เนาะ แจ้งบอกตะวาแล้วว่าจะถวายเวลาให้หลวงตา ถวายเวลาให้ตุลุงเน้อ ตีห้าเกิงถึงเจ็ดโมงไปเลย ตุลุงหลวงตาก็ว่าได้ก้าไอ้เนาะอืม บอกว่าอันหลวงตา จะไปลืมปลุกนาฬิกานะปลุกไว้แน่นอน <laughs> นาฬิกาท่านถ้าจะหมดแต่ก็บ่ฮู้หลวงตาก็เป็นอย่างเนาะ เอาตามเวลาเปิ้นนะถ้าเปิ้นมาก็ เออ ถวายเวลาให้เปิ้นตามปกติ ตอนนี้ก็ยังดักปิ้งอยู่นะสัญญาณยังมาเตื้อ ก็ให้ถวายเวลาให้เปิ้นในวันศุกร์นี้ เนื่องจากว่าอาตมาก็ตึงมาตึงวันอยู่แล้ว ตีห้าเกิงถึงหกโมงแต่ว่าก็มา เนาะ วัน พุธนั้นก็มา แล้วก็ วันจันทร์นั้นก็มาอย่าง ก็จะอู้เนื้อหาสาระ ไปนักเนื้อก็กลัว สัญญาณหลวงพ่อมาสัญญาณหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทิน อ่า ก็คงจะมาแล้วก็นี่ศรัทธาญาติโยมเนาะพอจะ ห้าโมงสี่สิบแล้วนี่เอ้าเป็นไงอู้ธรรมะไปดีกว่า นะ อาตมาก็จะอู้ธรรมะไป เพื่อจะคั่นเวลา กำเดียวถ้าหลวงพ่อเปิ้นมาก็ถวายเวลาให้เปิ้นไปนะ ญาติโยมท่านทั้งหลาย สังคมปัจจุบันนี้ เป็นสังคมที่ คนเฮาส่วนใหญ่นี่ก็ ตกอยู่ในโลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทา เป็นธรรมดาที่เกิดมาพร้อมกับโลก คนที่ยังอยู่ในโลกนี้ ก็จะต้องตก อยู่ภายใต้สิ่งหมู่นี้ทั้งนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต จิตบ่หวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งหลาย พระองค์ได้เข้าถึงพระนิพพาน เมื่อเข้าถึงธรรมะที่ละเอียดตัดนี้แล้ว พระองค์ก็มีพระมหากรุณาธิคุณ ได้ประกาศพระสัทธรรมไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้ดื่มด่ำรสพระธรรม ได้รับรู้ ว่ารสแห่งพระธรรมนั้นชนะรสทั้งหลายทั้งปวง บรรดาเหล่าอริยสาวกตลอดจนถึงพุทธศาสนิกชนที่ฮู้ตาม ก็ จะได้รับ ความสุขความเต็มเปี่ยมของชีวิตมีธรรมะอยู่ในใจ คนที่ มีบุญมีสติปัญญาปัญญาเปิ้นก็จะพิจารณาตัวเองอยู่เสมอ คือทำในสิ่งที่ ถูกถูกควร แล้วก็มีสติอยู่ทุกเมื่อบ่ว่าจะเนี่ยอันยัง ก็พิจารณาให้รอบด้านรอบคอบ บ่ให้ผิดพลาด จะได้บ่เสียใจเมื่อลุน แม้สุดวิสัย เมื่อผิดพลาดขึ้นมาก็บ่เศร้าโศกเสียใจ ก็ เร่งรีบที่จะปรับปรุงแก้ไข อันนี้ เป็นสิ่งที่ควรจะเอานำมาพิจารณา เอาตอนนี้สัญญาณตุลุงมาแล้วเนาะ มาแล้วสัญญาณ ม่อนจอมพออาตมาคงจะต้องเอาลาศรัทธาไว้ตัวอี เหลือแหมเช้านาทีมันเป็นยัง ลวดยาวไปเลย อาตมาพักตัวอีก่อนฟังหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินต่อเนอะเจริญพร